ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับสำหรับการที่หลายชาติอาหรับประกาศตัดความสัมพันธ์กับกาตาร์โดยอ้างว่ากาตาร์นั้นสนับสนุนกลุ่มก่อการร้ายโดยเฉพาะประเทศซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับที่ประกาศตัดขาดกันทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศจนไปส่งผลกระทบต่อการโดยสารโดยเครื่องบินการขนส่งลำเลียงอาหารนะครับไปจนถึงการขนส่งสินค้าทางทะเลแต่ล่าสุดนี้ครับทางรัฐบาลกาตาร์ประกาศชัดเจนประกาศกร้าวเลยนะครับบอกว่าพร้อมรับมือกับทุกมาตรการที่กลุ่มชาติอาหรับจะประกาศใช้ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตไม่ว่าจะเป็นด้านกฎหมายรวมถึงด้านเศรษฐกิจด้วยโดยบอกแบบนี้นะครับว่าหากกาตาร์สูญเสียมากเท่าไหร่กลุ่มประเทศที่ตัดความสัมพันธ์กับกาตาร์ก็จะต้องสูญเสียมากเท่านั้นครับ ท่าทีนี้เกิดขึ้นจากการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของอาลีชาริฟอัลอิมาดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกาตาร์นะครับโดยเขาบอกว่าบางครั้งหลายคนก็คิดกันไปว่ากาตาร์คือประเทศเดียวที่ต้องสูญเสียจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแต่ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะกาตาร์มีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งและมีขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นหากกาตาร์สูญเสียเท่าไหร่พวกกลุ่มชาติที่ตัดสัมพันธ์กับกาตาร์ก็จะต้องสูญเสียมากเท่านั้น ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าประเทศเหล่านี้มีพรมแดนติดกันครับดังนั้นความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนรวมทั้งความสัมพันธ์ในแง่ของประชาชนจึงมีความแนบแน่นไปด้วยนั่นก็คือการตัดสัมพันธ์กันย่อมทำให้ทุกฝ่ายเจ็บตัวนั่นเองครับ นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีคลังของกาตาร์ยังบอกอีกว่าในเรื่องอาหารที่กาตาร์ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากซาอุดีอาระเบียผ่านพรมแดนทางบกถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ใช่เรื่องที่ต้องกังวลครับเพราะว่ากาตาร์สามารถนำเข้าอาหารและสินค้าต่างๆจากประเทศอื่นก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นตุรกียุโรปหรือว่าจะไกลอย่างบราซิลหรือว่าออสเตรเลียก็ทำมาแล้วทั้งนั้นนะครับ ขณะที่ในด้านการเงินครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดัชนีตลาดหุ้นของกาตาร์ลดลงถึง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับค่าเงินริยาลกาตาร์ครับที่ปรับตัวอ่อนลงเนื่องจากนักลงทุนกลัวว่าเงินทุนต่างชาติจะไหลออกนอกประเทศในเรื่องนี้รัฐมนตรีคลังกาตาร์บอกว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับแต่ว่าไม่น่าเป็นห่วงเพราะกาตาร์เป็นหนึ่งในชาติที่ร่ำรวยที่สุดในโลกมีเงินทุนสำรองและเงินทุนกองทุนความมั่งคั่งเนี่ยนะครับเป็นมูลค่าถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ตรงข้ามกับหลายชาติมหาอำนาจนะครับที่มีหนี้สาธารณะเป็นปริมาณมหาศาลส่วนเรตติ้งของพันธบัตรรัฐบาลกาตาร์ก็อยู่ในระดับ ดับเบิล เอ เอ สองตัวเนี่ยแหละครับหรือติดอันดับหนึ่งใน ยี่สิบห้า ประเทศที่มีเครดิตดีที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี บาห์เรนหรือว่าอียิปต์จะออกมาตรการอะไรมาอีกกาตาร์ก็พร้อมรับมือเสมอครับ นอกจากในเรื่องเศรษฐกิจแล้วนะครับในด้านกฎหมายกาตาร์ก็พร้อมเหมือนกันโดยมีรายงานว่ารัฐบาลกาตาร์ได้ว่าจ้างให้นายจอห์นแอชครอฟอดีตรัฐมนตรียุติธรรมสหรัฐสมัยประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชซึ่งเชี่ยวชาญในเรื่องกฎหมายก่อการร้ายและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินให้กับกลุ่มก่อการร้ายมาเป็นที่ปรึกษาในการต่อสู้กับข้อกล่าวหาของชาติอาหรับครับที่บอกว่ากาตาร์นั้นหนุนหลังผู้ก่อการร้ายทั้งกลุ่ม ไอ เอส ฮามาส และกลุ่มภราดรภาพมุสลิมโดยว่าจ้างเป็นเงิน สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ครับแลกกับการให้คำปรึกษาเป็นเวลา เก้าสิบ วัน ท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีอย่างน้อย สิบเอ็ด ประเทศที่ประกาศตัดสัมพันธ์ในทางใดทางหนึ่งกับกาตาร์ไม่ว่าจะเป็นซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บาเรนอียิปต์จอร์แดนลิเบียเยเมนมอริเตเนียมอริเชียสมัลดีฟและคอโมโรสซึ่งผมเชื่อว่าหลายประเทศท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำเนี่ยนะครับแต่กาตาร์เองก็มีมิตรประเทศที่พร้อมให้ความช่วยเหลือในยามยากมากมายครับอย่างอิหร่านที่ช่วยทั้งการเปิดน่านฟ้าให้กับสายการบินกาตาร์แอร์เวย์สการส่งอาหารไปช่วยเหลือทางเครื่องบินถึง ห้า ลำ ลำละ เก้าสิบ ตัน และทางเรือ สาม ลำ ลำละ สามร้อยห้าสิบ ตัน ตุรกีที่ส่งทหารมาประจำการเพิ่มที่ฐานทัพในกาตาร์และยังช่วยเหลือด้านยาและอาหารด้วยโอมานครับที่เปิดท่าเรือขนส่งสินค้าให้ใช้ซึ่งจากเดิมสินค้าที่จะนำเข้ากาตาร์ต้องไปหยุดอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึกในนครดูไบหรือไม่ก็กรุงอาบูดาบีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จากนั้นจึงขนใส่เรือเล็กเข้ามาที่กรุงโดฮาอีกทีขณะเดียวกันครับสำนักข่าวของทางการอิหร่านรายงานว่าเรือรบของกองทัพอิหร่านสองลำครับจะไปช่วยลาดตระเวนป้องกันโจรสลัดบริเวณน่านน้ำโอมานและน่านน้ำสากลใกล้กับโซมาเลียและเยเมนด้วย ยังไม่หมดแค่นี้นะครับฟิลิปปินส์ที่เคยบอกว่าจะระงับการส่งออกแรงงานไปทำงานในกาตาร์ชั่วคราวเพราะเกรงว่าจะได้รับผลกระทบจากการขาดแคลนอาหารเนี่ยนะครับแต่มาตอนนี้กลับบอกว่าอาจจะผ่อนคลายมาตรการนี้ลงโดยแรงงานฟิลิปปินส์ในกาตาร์ที่มีอยู่ประมาณ สองแสน คนนั้นคิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานฟิลิปปินส์ทั้งหมดที่เดินทางออกไปทำงานอย่างต่างประเทศครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้หลายชาติจะออกมาเรียกร้องให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันระหว่างชาติที่มีความขัดแย้งนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศในตะวันออกกลางไปจนถึงในโลกตะวันตกแต่ดูจากท่าทีตอนนี้ที่ทั้งสองฝ่ายต่างก็พร้อมที่จะใช้มาตรการแบบตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วเห็นทีความขัดแย้งวิกฤตในโลกอาหรับตอนนี้อาจจะไม่จบแบบ happy ending ซะแล้วละครับ